ไงคะทุกคนฉันนิกกี้ แม่ฉันเป็นช่างออกแบบเครื่องประดับชื่อดัง พวกเราจมกองเงินกองทองเลย โชคไม่ดีนักที่เพชรแวววาวไปล่อตาคนที่ไม่ดีให้เข้ามาหาเรา ฉันก็เลยโดนหักหลังละค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรื่องนี้ออกจะขำขันอยู่นะคะ นี่คุณไม่เชื่อเหรอ กดไลค์แล้วก็ฟังสบายๆค่ะ ฉันชอบจัดปาร์ตี้หรูหราและเปิดตัวแบบอลังการ วันหนึ่งฉันตัดสินใจโดดเข้าไปอยู่ในเค้กขนาดยักษ์ในปาร์ตี้วันเกิดของตัวเอง ทุกคนถึงกับพูดไม่ออกเลยละค่ะ พนักงานเข็นเค้กที่ฉันอยู่ข้างในเข้ามาในห้องที่มีเพื่อนๆ แล้วก็แฟนของฉันชื่อฮิวอยู่ ฉันกำลังรอให้ไฟดับ ฉันจะได้โผล่ออกมาเซอร์ไพรส์เหล่าแขก แต่ว่าระหว่างที่อยู่ในเค้กนั้น ฉันก็ได้ยินเพื่อนสนิทบอกว่าคิดกับฉันยังไงกันแน่ พวกนั้นบอกว่าฉันน่ะสุดจะทนเลย และพวกนั้นอยู่กับฉันเพราะว่าเงินเท่านั้นนะคะ พวกคุณน่ะเชื่อกันไหมล่ะคะ นิกกี้น่ารำคาญมาก ถ้าเธอไม่ให้ของแพงๆนะฉันคงจะทิ้งเธอไปนานแล้วล่ะ ไม่อยากเชื่อว่าฮิวจะพูดแบบนี้ออกมา ฉันทนไม่ไหวเลยเลยค่ะ ก็เลยโผล่ออกมาจากเค้กแล้วก็ไล่ทุกคนออกไปจากปาร์ตี้แล้วก็ชีวิตของฉันเลยนะคะ ฉันเจ็บใจมาก แต่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ร้องไห้เพราะว่าพวกคนจอมปลอมหรอกนะ ฉันควรที่จะมีเพื่อนที่รักตัวตนของฉันไม่ใช่กระเป๋าตังค์ของฉันค่ะ ก็เลยไปหาแม่ เขาย้ายจากโรงเรียนเอกชนไปอยู่โรงเรียนรัฐแทน ท่านไม่ปลื้มไอเดียของฉันนัก แต่ว่ารู้ไหมว่าใครเป็นกำลังใจให้ฉันเสมอ คุณตาฟินสุดที่รักของฉันท่านมีฟันแค่เออนิดหน่อย แต่ว่าท่านมีพลังแล้วก็ความคิดที่บวกมาก ตาเป็นพ่อมดปราดเปรื่อง ตาจะสาปให้คนที่มาทำร้ายหลานให้กลายเป็นลูกหมูให้หมด แต่ว่าคนที่ทำร้ายผู้หญิงก็เป็นลูกหมูอยู่แล้ว ตาคงไม่ต้องสาปพวกมันหรอกเนาะจริงไหมจ๊ะหลาน <laughs> คุณตาช่วยฉันคุยกับแม่จนท่านยอมตกลง โอเคนิกกี้ แต่อย่างน้อยขอให้แม่จ้างบริการไปดูแลลูกนะ ไม่เอาแม่หนูโตแล้วนะ หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ แม่ถอนหายใจแต่ก็ตกลง เย้ บทใหม่ของชีวิตฉันเริ่มขึ้นแล้ว ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้อยู่โรงเรียนใหม่ อยากรู้จังว่าการผจญภัยแบบไหนรอฉันอยู่กันนะ ฉันจะได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็อาจจะเจอรักแท้ด้วยไหมนะ ฉันที่กำลังฝันหวานอยู่ ก็ไปชนเข้ากับใครคนหนึ่งที่โถงทางเดิน ฉันขอโทษและกำลังจะเดินจากไป แต่ว่าเขาก็ขวางฉันเอาไว้ก่อน ผมครูคอลลิน สอนประวัติศาสตร์ศิลปะคนใหม่ บอกได้ไหมว่าห้องครูใหญ่อยู่ที่ไหนเหรอครับ เอิมตาคนนี้น่าสงสัยจังเลย เขาดูเหมือนกับนักมวยมากกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะนะ และฉันก็คิดสงสัยว่าเขามาโรงเรียนวันนี้วันแรกเหมือนกันด้วย จากนั้นฉันก็มองเขาดีๆ เห็นว่าเขามีแหวนบนนิ้ว ฉันจำได้ว่าแหวนวงนี้มาจากไหน มันมาจากคอลเลกชันแม่ฉันเมื่อปีที่แล้ว นี่แม่จ้างเขามาสอดแนมแล้วก็จ่ายค่าจ้างเป็นเครื่องเพชรอย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย เชื่อใจใครไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าครูคอลลินทำงานให้แม่ฉัน ฉันเลยทำตัวให้เขาตามตัวขึ้นยากหน่อย ฉันวิ่งหนีครูไปที่โถงทางเดิน แล้วก็เข้าประตูบานแรกที่เห็น เฮ้ย เกือบไปแล้ว ฉันก้าวถอยประตูไป ก็ถอยไปชนกับคนคนหนึ่งเข้า นี่เธอมาทำอะไรอ่ะในนี้มันล็อกเกอร์ผู้ชายนะฉันหันไปก็เจอกับหนุ่มหล่อสุดๆอุ๊ยเขาหล่อมากเลยอ่ะหน้าตาบาดใจสุดๆเคยเห็นกันในฝันมาก่อนไหมเนี่ยจากนั้นก็มีผู้ชายเข้ามาในล็อกเกอร์เยอะขึ้นฉันก็เลยเกรงมากออกไปเราต้องเปลี่ยนชุดนะฉันเพิ่งย้ายมาก็เลยหลงทางใจเย็นหน่อยนะ ดูนิสัยสิฉันฮึนฮัดแล้วก็เดินไปที่โถงทางเดินข่าวดีก็คือครูคอลลินไม่อยู่แล้วแต่ว่าข่าวร้ายก็คือคาบแรกของฉันก็คือวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะซึ่งบังเอิญซะเหลือเกินฉันได้อยู่ห้องเดียวกับหนุ่มคนนั้นในล็อกเกอร์เขาชื่อว่าบิลลี่ดูจากเสื้อผ้าแล้วเขาน่าจะอยู่ในทีมฟุตบอล สาวๆทุกคนรุมเขาเหมือนกับผึ้งตอมน้ำหวานซึ่งฉันไม่แปลกใจเพราะว่าบิลลี่เขาก็ดูน่ารักมากๆจากนั้นคอลินก็เข้ามาในห้องเรียนของเราเขาใช้โปรเจคเตอร์เพื่อโชว์รูปภาพที่วาดโดยซันวาดอร์ดารีจากนั้นเขาก็บอกว่าหัวข้อของการสอนจะเป็นการเคลื่อนไหวทางศิลปะยุคบาโรกหืมฮะมันเกี่ยวกับซันวาดอร์ดารีตรงไหนครูไม่รู้เรื่องศิลปะเลยสักนิดเดียวฉันมั่นใจแล้วว่าครูคอลินต้องเป็นคนที่แม่ฉันจ้างมาแน่ๆเลยเฮ้ยเวรกรรมดูท่าทางฉันต้องจับดูเขาเอาไว้แล้วด้วยสิฉันตัดสินใจที่จะกินข้าวเที่ยงข้างนอกแล้วก็เจอทำเลดีในสนามหญ้าของโรงเรียนฉันเพิ่งหยิบแซนด์วิชออกมาก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยเข้าให้นิกกี้ฉันขอโทษนะฉันมันโง่เองอะกลับมาหาฉันเถอะนะนั่นแฟนเก่าฉันฮิวเองค่ะเขากล้ามากที่มาโรงเรียนใหม่ของฉันด้วยอะคุณนึกภาพออกไหมไปซะฮิวนายทำให้ฉันกินข้าวไม่ลงนะรู้ตัวมาแต่ว่าเขาก็เอาแต่อ้อนวอนให้ฉันยกโทษให้เหมือนกับแมลงกวนใจที่บินตอมข้างหูเลยจู่ๆบิลลี่ตัวใหญ่ไหล่กว้างก็โผล่ออกมาข้างหลังฮิวจากนั้นก็จ้องมองเขาหูหนวกหรือไงเธอบอกว่าไม่อยากคุยกับนายฮิวหน้าซีดแล้วก็วิ่งหนีไปเลยจากนั้นบิลลี่ก็มาขอนั่งข้างฉันด้วยรอยยิ้มเรากินมื้อเที่ยงด้วยกันแล้วก็พูดแหย่กันเรื่องในห้องล็อกเกอร์ฉันชอบเขามากและดูเหมือนว่าเราจะคิดเหมือนกันด้วยแหละค่ะแต่ว่าฉันเคยมองคนผิดมาก่อนตอนนี้ฉันก็เลยกลัวนะคะว่าบิลลี่จะรู้ว่าจริงๆแล้วฉันบ้านรวยและอยากมาอยู่กับฉันเพราะว่าเรื่องเงินก็เท่านั้นน่ะเมื่อฉันถึงบ้านอย่างแรกที่ฉันทำก็คือไปคุยกับแม่ตัวเองฉันหงุดหงิดมากที่ท่านแอบจ้างครูคอลลินมาแล้วแม่นึกว่าฉันจะจับเขาไม่ได้ว่าเป็นบอดี้การ์ดไม่ใช่คุณครูของโรงเรียนนี้แม่ไม่รู้ว่าลูกพูดเรื่องอะไรนะอ๋อเหรอแม่ฉันเล่นละครได้เก่งมากแล้วก็ปฏิเสธทุกๆอย่างเลย แน่นอนว่าฉันไม่เชื่อหรอกแต่ว่าตอนนี้ฉันกังวลมากกว่าเดิมฉันจะทำยังไงกับบิลลี่ดีนะฉันคิดเรื่องนี้ข้างน้ำพุคุณตาก็เดินมาเจอฉันท่านนั่งลงข้างฉันแล้วก็เหวี่ยงเบ็ดตกปลาลงไปในน้ำพุเพื่อทำให้ฉันยิ้มออกมาได้ซึ่งน่ารักมากหวังว่าจะได้ปลาตัวเบิ่มๆนะ <laughs> ทำไมนางฟ้าของตาดูเศร้าหมองฉันบอกความรู้สึกต่อบิลลี่ให้ท่านฟังคุณตาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วก็บอกว่าเราน่าจะทดสอบเขาดูถ้าเขาสนใจหลานอะไรก็ทำให้เขาหนีไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวตาช่วยนะไอเดียดีมากตาของฉันอัจฉริยะชัดๆเลยอ้าวดูสิได้ปลาตัวใหญ่แล้วก็อาจจะสติเฟื่องไปนิดนึงอะในตอนเช้าท่านก็พาฉันมาโรงเรียนในรถกระป๋องเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะกันใหญ่แล้วก็เริ่มชี้มาที่ฉันแต่ว่าบิลลี่ก็ตาลุกวาวเลยเลยค่ะเราไม่มีเงินซื้อรถดีๆนะรถเธอสวยมากเลยแล้วก็หายากด้วยนะท่าทีของเขาทำให้ฉันประหลาดใจฉันอยากรู้จักบิลลี่มากกว่านี้ดังนั้นฉันเลยขอเขาไปดูเขาซ้อมฟุตบอลด้วยเออ ได้สิ ฉันไปที่สนามโรงเรียน แล้วก็เห็นบิลลี่ที่มานั่ง ดูแล้วแปลกจังเลยฮะ เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งเข้ามาหาฉัน แล้วก็บอกว่าโค้ชไม่ยอมให้บิลลี่ลงสนาม บิลลี่ก็แค่ดูเหมือนนักกีฬาขั้นเทพ แต่จริงๆแล้วเขาซุ่มซ่ามแล้วก็วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกนะ แล้วยังไงอ่ะฉันไม่สนเรื่องนั้นหรอก ฉันซื้อน้ำอัดลมแล้วก็ไปนั่งข้างบิลลี่เพื่อให้กำลังใจ ว่าไง ต่อให้นายนั่งข้างสนามนายก็ยังหล่อนะ <laughs> ฉันได้ยินเสียงแช่แปลกๆข้างหลังเรา แล้วพอฉันหันไปก็เจอเข้ากับครูคอลลินที่อัศจรรย์พอดี เราสบตากัน แล้วสายสืบของแม่ฉันก็ออกจากสนามไปค่ะ เอ้ย ฉันพยายามเก็บซ่อนว่าโกรธขนาดไหนไม่ให้บิลลี่รู้ เพราะว่าเขาคิดว่าฉันเป็นสาวธรรมดาจากครอบครัวที่ยากจน เขาอาสาเดินไปส่งฉันที่บ้านหลังเลิกเรียน ฉันแตกตื่นแล้วก็โทรหาคุณตาเลย เราจะให้บิลลี่เห็นคฤหาสน์เราไม่ได้นะคะ เย็นไว้นะหลานตามีทางออก ท่านให้ที่อยู่ฉันแล้วก็บอกว่าให้ฉันพาบิลลี่ไปที่นั่นทำเหมือนว่าที่นั่นเป็นบ้านของฉัน ฉันก็เลยทำตามนั้น ระหว่างทางเราคุยกันหวานแหววแล้วก็หัวเราะใหญ่ พอเดินไปถึงตาเราแทบถลนเลย คุณตาให้ที่อยู่บ้านสุดโทรมมาให้กับฉัน นี่เธออยู่นี่จริงเหรอ เออใช่ล่ะ ประตูกระต๊อบหลุดออกมา และคุณตาฉันก็เดินออกมา ท่านทำท่าเหมือนตาแก่ปวกเปียกพูดจาไม่รู้เรื่อง เอ้ยดูเหมือนว่าตาฟินจะสนุกกับเล่นบทนี้เกินไปหน่อยแล้วล่ะ ชีวิตเราลำบากมากพ่อหนุ่ม การเงินน่ะตึงมือสุดๆ ฉันกระทุ้งตาไม่ให้เล่นใหญ่เกิน โชคดีที่บิลไม่ทันสังเกต เขามองฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่สาวเลยเลยค่ะ โอ้นิกกี้ ชีวิตเธอลำบากมาก แต่ว่าเธอก็คิดบวกสุดๆ ฉันชื่นชมเธอเลยนะ เอ้ยอยากจะโผกอดเขาจริงๆเลยนะคะ บิลลี่พิสูจน์ให้เห็นฉันแล้วว่าเขาไม่สนใจเรื่องการเงินของฉัน แต่ยังไงฉันก็หงุดหงิดแม่มากๆ ที่ท่านยังทำหน้ามึนโกหกฉันอยู่แบบเนี้ย ท่านเอาแต่ยืนกรานว่าไม่รู้เรื่องครูลินคอนเลย ทำอย่างกับว่าฉันจะเชื่อล่ะ ครูปลอมคนนั้นทำตัวแปลกๆ ชอบมองฉันกับบิลอยู่บ่อยๆด้วยค่ะ เห็นอยู่ทนโทษว่าเขาไม่รู้เรื่องศิลปะเลย ถ้าเขาเป็นครูจริง ฉันคงจะเป็นนักบินอวกาศไปแล้ว วันถัดมาบิลมาโรงเรียนพร้อมกับขากระเพก การหนักหน้าดู ใบหน้าหล่อของเขาแดงไปหมดเลย ฉันเดินไปหาเขาและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมีเรื่องต้องบอกเธอ ฉันแค่ดูเหมือนหนุ่มนักกีฬา แต่ว่าจริงๆแล้วฉันซุ่มซ่ามมากเลย ถ้าฉันกินอะไรผิดสำแดงก็จะสิวเห่อขึ้นมาแบบเนี้ย ฉันไม่ได้หล่อหรอกนะ เขาถอนหายใจเศร้าแล้วก็หลบตาฉัน ฉันตัดสินใจให้กำลังใจบิลแล้วก็บอกว่าความหล่อของเขามาจากภายใน เพราะว่ายังไงทุกคนก็เคยมีสิวแล้วก็สะดุดล้มกันบ้าง บิลลี่ยิ้มกว้างในทันที นิกกี้เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอเนี่ย เธอสุดยอดเลย ฉันบอกให้เขารออยู่ที่นั่นแล้วก็ไปซื้ออะไรกิน ฉันต่อแถวข้างหลังโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเขา สิ่งที่ฉันได้ยินทำเอาใจฉันหล่นวูบไปเลยเลยค่ะ ครูไม่เข้าใจว่าบิลลี่เขาเป็นอะไรไป เขาเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งเลยนะ ทำไมเขาถึงขออยู่ข้างสนามล่ะ เขาก็แค่อยากจะหยอกสาวเท่านั้นแหละ ถึงกับวาดสิวบนหน้าแล้วก็แกล้งเดินกระเพกด้วยละ นี่อะไรกันอ่ะ นี่เขากุเรื่องขึ้นงั้นเหรอ บิลลี่ต้องอธิบายให้ฉันฟังดีๆแล้วล่ะ ฉันต้องเค้นให้ได้เลย แต่แล้วฉันก็เห็นว่าฮิวเข้าไปหาเขาแล้วก็พูดอะไรด้วย โอ้ยใครให้เขาเข้ามาเนี่ย ฮิวกลืนน้ำลายผวาเลยแล้วก็วิ่งหนีไปทันที จากนั้นฉันก็หันไปมองบิลลี่แล้วก็เอานิ้วจิ้มไปที่หน้าของเขาจากนั้นเครื่องสำอางมันก็เลือนลางทันทีเลยเขาแต้มสิวขึ้นมาจริงๆด้วยนี่ลิปสติกงั้นเหรอใช่ของแม่ฉันเองแล้วทำไมนายโกหกอ่ะนายเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งแล้วก็หน้านายกับขาก็โอเคดีเธอเสียอธิบายว่าทำไมถึงโกหกฉันแบบเนี้ยฮิวบอกว่าเธอรวยจะตายไปฮิวคงคิดว่าถ้าฉันไม่อยากกลับไปหาเขางั้นเขาก็จะไม่ให้ฉันเป็นแฟนกับบิวเหมือนกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้จะอะไรก็ช่างมันเถอะเพราะว่าฉันโดนโกหกจนเบื่อแล้วฉันตัดสินใจที่จะไม่ยกโทษให้บิวที่โกหกเราทะเลาะกันยกใหญ่จู่ๆก็ได้ยินเสียงแชะคุ้นๆเราหันไปเจอคุณลินคอนถ่ายรูปของบิวระหว่างที่พวกเรากำลังเถียงกันจากนั้นก็เดินผิวปากออกไปจากโรงอาหารเลยพอกันทีฉันจะเป็นบ้าแล้วฉันตัดสินใจว่าจะหาหลักฐานมาว่าแม่ที่จ้างตาลินคอนนั้นมาติดตามฉันท่านจะได้เลิกปฏิเสธสักทีนึงอ่ะท่านคิดว่าฉันน่ะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอฉันตวาดใส่บิวว่าไม่อยากคุยกับเขาอีกต่อไปจากนั้นช่วงพักเที่ยงฉันก็แอบเข้าไปในห้องเรียนฉันเริ่มรื้อค้นโต๊ะลิ้นชักของครูสอนประวัติศาสตร์ศิลปะให้ทั่วเอิมไหนอะไหนไหนมีอะไรบ้างกันนะ โอ้โหคุณดูนี่สิฉันเจอแฟ้มหนาเตอะที่มีรูปบิวกับฉันอยู่เต็มไปหมดฉันเจอรูปของพวกเราที่กินมื้อเที่ยงกันบนสนามหญ้าแล้วก็นั่งกันที่สนามกีฬาด้วยจากนั้นมีรูปตอนที่บิวกลับบ้านแล้วก็คุยกับเพื่อนๆฉันต้องแปลกใจที่มีรูปของบิวมากกว่ารูปของฉันซะอีกตารางฝึกของเขาแล้วก็ชื่อเพื่อนๆเขาอยู่ในแฟ้มด้วยเช่นกัน อืมบางทีแม่อาจจะไม่ได้จ้างครูลินคอนจริงๆก็ได้อะอืมแล้วแบบนี้เขาเป็นใครแล้วก็ต้องการอะไรกันแน่เนี่ยเออเธอทำอะไรอยู่นะเวรกรรมฉันใจลอยไปหน่อยจนไม่รู้ตัวว่าบิลลี่เดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วฉันกำลังจะบอกเขาเรื่องรูปที่เจอแต่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากโถงทางเดินก่อนฉันจับแขนบิลลี่แล้วก็ลากเขาไปที่ตู้เก็บของครูลินคอนเดินเข้ามาในห้องเขาเริ่มเขียนบางอย่างที่โต๊ะแล้วเราก็ซ่อนตัวกัน เราจะอยู่ในนี้กันอีกนานไหมเนี่ยจนกว่าครูจะออกไปนั่นแหละอันที่จริงฉันชอบการผจญภัยแบบนี้กับผู้ชายที่ชอบนะคะฉันเองก็คิดผิดเหมือนกันที่โกหกเขาฉันก็เลยขอโทษเขาแล้วก็กระซิบว่าฉันไม่กล้าเชื่อใจคนหลังจากโดนเพื่อนหักหลังมาแบบนั้นฉันอธิบายว่าอยากจะรู้ว่าเขายังจะสนใจฉันอยู่เหมือนเดิมไหมเกิดว่าเขารู้ว่าฉันยากจนเสียใจด้วยที่พวกนั้นทำตัวแย่ๆกับเธอแต่ว่าฉันชอบเธอจริงๆเอาจริงๆนะฉันก็ทดสอบเธอด้วยเหตุผลเดียวกันนั่นแหละจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาเบื่อสาวๆที่คอยตามเขาเพราะว่าหน้าตาแล้วก็กล้ามของเขาเขาอยากจะดูว่าสิ่งที่ฉันสนใจก็คือหน้าตาของเขาหรือเปล่าฉันเกือบจะขำกากเลยละค่ะพวกเรานี่เหมาะกันจริงๆพวกเราก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็จับมือกันเงียบๆจะว่าไปคุณตาของเธอก็เจ๋งดีนะใช่ท่านอยู่เคียงข้างฉันเสมอเลยฉันไม่เคยเจอคุณตาหรือว่าพ่อของฉันด้วยซ้ำเขาถอนหายใจเศร้าๆแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่บิวเพิ่งเกิดพวกเขาลำบากมาก ฉันรู้ว่าพ่อของฉันเป็นพวกหลอกลวงแต่ว่าฉันอยากพบท่านนะโธ่บิลเขาเองก็เจอเรื่องมาเยอะเหมือนกันฉันถอนหายใจดังจนครูคนลินได้ยินเข้าเขาเปิดตู้เก็บของแล้วก็สบถพวกเธอมาทำอะไรในนี้กันแหมกล้าถามมากฉันเองก็เล่นกลับเหมือนกันฉันเอามือเท้าสะเอวแล้วก็จ้องครูคนลิงเขม็งเลยแล้วคุณล่ะเป็นใครมาตามหนูกับบิลทำไมฮะอธิบายมาเลยนะชายคนนั้นกระพริบตาแล้วก็ดูแปลกใจเป็นเรื่องจริงที่ฉันรวบรวมข้อมูลของบิลอยู่แต่เท่าที่ฉันรู้เธอก็เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องของเขาไม่ใช่เหรอบิลหมดความอดทนแล้วก็สั่งให้อธิบายมาบอกความจริงมาไม่งั้นจะแจ้งตำรวจส่วนหนูจะบอกคุณตาอยากให้สถานการณ์มันดีกว่านี้นะแต่ว่าเรื่องก็คือบิลลี่ฉันไม่ใช่ครูแต่ว่าฉันเป็นพ่อเธอฮะรู้สึกเหมือนละครหลังข่าวเลยละค่ะฉันน่ะอึ้งไปเลยส่วนบิลเขาถึงกับช็อกจนล้มไปเลยครูลินคอนบอกว่าเขารู้สึกผิดมาตลอดที่ทอดทิ้งครอบครัวไปแบบนั้นเขาอยากจะรู้จักลูกชายแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีพ่อแสร้งปลอมเป็นครูเพื่อเข้าใกล้ลูกพ่ออยากจะรู้ว่าลูกสนใจอะไรแล้วก็ทำความรู้จักพ่อรู้ว่าตัวเองเป็นพ่อที่แย่มากขอล่ะยกโทษให้พ่อด้วยเถอะนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าแม่หนูไม่ได้จ้างคุณแล้วคุณก็คอยดูแลบิลลี่อยู่ไม่ใช่หนูแล้วแหวนวงนั้นมาจากไหนกันน่ะนี่เหรอฉันซื้อมาตอนลดราคาน่ะมันสวยมากก็เรื่องนั้นฉันเถียงไม่ออกหรอกค่ะ <laughs> บิลลี่กอดพ่อเขาอย่างอายๆทั้งคู่คุยกันเยอะมากแต่ฉันคิดว่าทั้งคู่คงจะไปกันได้ด้วยดีแน่เราเคลียร์กันทุกอย่างและฉันก็ดีใจมากเพราะว่าแม่ฉันไม่ได้โกหกจริงๆและคุณตาก็เป็นกำลังใจให้ฉันเสมอและฉันก็ดีใจที่เจอรักในโรงเรียนใหม่ด้วยพวกเราต่างเจอคนแย่ๆกันทั้งนั้นแต่คุณไม่ควรที่จะสิ้นหวังเพราะว่าโลกนี้ยังมีคนดีอยู่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ